เสียคุณแม่กระทันหัน คุณวิลลี่ แมคอินทอชและคุณแหม่มคัทลียา แมคอินทอชสุดเศร้าเสียคุณแม่ที่ประเทศอังกฤษ เรียกได้ว่าถือเป็นข่าวเศร้าของครอบครัวแมคอินทอชกันเลยล่ะค่ะ คงไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ เมื่อคุณแม่ยุรพรแมคอินทอชคุณแม่ของคุณวิลลี่แมคอินทอชและคุณแหม่มคัทลียา แมคอินทอชได้เสียชีวิตกระทันหัน ระหว่างไปเที่ยวที่ประเทศอังกฤษ พร้อมครอบครัว วันนี้ 11 มิถุนายน 2565 อินสตาแกรมคุณวิลลี่แมคอินทอชได้แจ้งข่าวว่า คุณแม่ยุรพรแมคอินทอชวัย 86 ปี เสียชีวิตระหว่างเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศอังกฤษกับครอบครัว สาเหตุการเสียชีวิตสันนิษฐานว่า หัวใจวายเฉียบพลัน ด้วยโรคชรา ขณะนี้ ร่างของคุณแม่อยู่ที่ประเทศอังกฤษ เพื่อรอชันสูตร ซึ่งคุณวิลลี่มีความจำเป็นที่ต้องเดินทางกลับมาประเทศไทย พร้อมหลานเพื่อเตรียมเข้าโรงเรียน โดยมีคุณคัทลียาแมคอินทอชเป็นผู้ประสานงานอยู่ที่อังกฤษ ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวแมคอินทอชด้วยนะคะ